อร่อยมาก อันนี้ก็คือไข่ม้วนใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
พอมันเข้ากันแล้วนะฮะแตกเป็นเม็ดเราก็เร่งไฟแรงนะฮะ
ให้มีกลิ่นหอมของกระทะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่อง Mackey Channel ตบมือหน่อย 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 วันนี้พี่เชฟกลับมาพร้อมเมนูเด็ดเช่นเคยนะครับสำหรับนะฮะท่านผู้ชมที่ทำงานหรือน้องๆนิตินักศึกษานะครับ ไม่ว่าจะพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์หอพักที่บ้านที่คอนโด หรือที่ไหนก็แล้วแต่เมนูวันนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำทานเองได้นะครับ กับเมนูข้าวคลุกกะปิเป็นเมนูคู่ครัวสามารถทำกินได้ทำเป็นอาชีพเสริมได้ เครื่องเน้นๆข้าวหอมๆกับกะปิที่เราจะพาทุกๆคนได้ชมแล้วก็ดูวิธีทำไปพร้อมๆกัน กับอีกหนึ่งเมนู เนื้อผัดพริกแห้ง เนื้อผัดพริกแห้งกะปิใส่ใบโหระพา โจทย์หลักเราคือกะปิ เราต้องใช้กะปิรังสรรค์เมนูต้องมาควบคู่พบกับเชฟแม็กกับเชฟอุ้ย เราจะรังสรรค์เมนูไปด้วยกัน พร้อมติดตามแล้วไปเลยครับ เริ่มทำกันเลยกับนี่ วันนี้เราได้เนื้อเราเลือกเนื้อไทยโคขุนของจังหวัดหนองคายนะครับ เราเลือกส่วนที่มีในส่วนของมันติดเราก็หั่นเรียบร้อยนะครับกะปิครับผมกะปิน้ำตาลทราย ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลาดีอร่อยดี ใบมะกรูด กระเทียมจีน หอมแดง พริกแห้ง พริกจินดา ตะไคร้ซอย ใบโหระพา เราจะมาตำเครื่องแกงนะฮะ เครื่องแกงตัวนี้จะเป็นพริกแห้งกับกะปิ แล้วก็สมุนไพร ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะใส่พริกแห้งลงไป ใส่กระเทียมครับ ใส่ตัวหอมแดง แล้วก็ ตะไคร้ ส่วนกะปิเดี๋ยวเรารอนะฮะ เราเริ่มโขลก ตอนนี้เราก็ตำ ตัวเครื่องแกงเริ่มละเอียดนะครับ เราก็จะมาใส่ กะปิกันนะครับ ประมาณ 1 ช้อนชาลงไป ก็โขลก เราจะไม่ให้ตัวเครื่องแกงเราละเอียดมาก มันจะเป็นเกล็ดๆนิดนึง เวลาผัดแล้วเนี่ย มันจะได้มี texture หรือว่าเวลาทานไปแล้วเนี่ย มันจะได้ตัวสมุนไพร ตัวพริกตัวกระเทียมนิดหน่อย ทานคู่กับเนื้อเข้ากันได้ดีนะครับ มาตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาลงกระทะกันแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้บอกเลยง่ายๆทำกับกระทะไฟฟ้าที่ห้องก็ได้ทำกับตัวเตาแก๊สกระป๋องป๊อกแป๊กหรือแก๊สปิกนิกก็ได้ หรือเตาทำกับเตาในบ้านที่เป็นเตาแก๊สแบบนี้ก็ได้ได้หมดนะครับ เมนูง่ายๆมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นครับใส่น้ำมันพืช อันนี้เราไม่บอกยี่ห้อหรอกโอเคนิดนึง ก่อนอื่นนะครับ เราก็ใส่ น้ำมันเสร็จปั๊บเราเบาไฟก่อนเพราะว่าเราจะผัดเครื่องแกงก่อน นะครับ บอกเลยว่าใครที่ชอบรสจัดก็สามารถที่จะนะครับใส่พริกจำนวนเยอะได้ใครที่ไม่ชอบรสจัดก็สามารถลดปริมาณพริกได้แต่กะปินะฮะเราเน้นที่กลิ่นของกะปิและรสชาติของกะปิเป็นหลักมาอันนี้เครื่องแกงใส่ไปเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆผัดให้เครื่องแกงหอมนะครับเร่งไฟได้ หลังจากที่เราใส่นะครับเครื่องแกงผัดได้ที่ เราก็ลงเนื้อไปครับ เนี่ยแหละ คั่วแห้งๆ โอเคครับนี่เลย ตัวเนื้อเราเริ่มสุกนะ เราก็จะเติมน้ำซุปนิดนึง อันนี้เป็นซุปกระดูกไก่ เนี่ย ดูไป เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันนะครับ เรามาเริ่มเบาไฟก่อน มาเพิ่มใบมะกรูดฉีกนะครับน้ำตาลทรายครับ ตัวนี้ประมาณ1ช้อนครึ่งช้อนชาซอสฝาเขียวครับ ไม่ต้องหมดก็ได้ น้ำปลาดีนิดหน่อยฮะ แค่เอากลิ่นนะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ต้องการความเผ็ดจัดจ้านอันนี้พริกจินดาใส่ไปเลยหมดเลยก็ได้ ผมชอบรสจัดเดี๋ยวใบโหระพาใส่ทีหลังเราจะร่อนอีกทีหนึ่ง เพิ่ม ความชุ่มหน่อย เนี่ย สุดท้าย ใบโหระพาครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เรียบร้อยนะฮะ เรามาชิมกันก่อน อร่อยมาก ข้าวสวยร้อนๆบอกเลย
สวัสดีครับพบกับผมช่วงที่2ครับเชฟอุ้ยเดี๋ยววันนี้จะพามาทำ ข้าวคลุกกะปิมีวัตถุดิบอะไรมาดูกันได้ครับแตงกวาครับหั่นไปแล้วครับผมถั่วฝักยาวครับพริกกับหอมแดงมะม่วงครับผมกุนเชียงครับไข่ไก่ครับหมูหวานครับผมแล้วก็กะปิครับมะนาวขาดไม่ได้ครับข้าวหอมมะลิสวยๆนะครับเดี๋ยวพามาลงมือทำข้าวคลุกกะปิ วอร์มไฟวอร์มกระทะก่อนนะครับผมให้มันร้อนก่อนที่เราจะทำไข่ระหว่างที่รอครับมาต่อไข่กัน ตอกไข่ลงไปเลย1ฟองตามด้วยซอสสัก 2-3 หยดพอครับ ตีลงไปเลยครับ คิดซะว่าหน้าใครก็ได้ครับตีไปเลย ตีให้มันแหลก ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยครับ
น้ำมันนะครับใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปนะครับ
นะครับตักออกกระดาษลงครับ ถ้าอยากให้มันเป็นแผ่นนะครับลองทำตามผมดู
ตัวนี้ก็คือจะเป็นการร่อนไข่นะครับร่อนไข่ เราจะทำไข่
เดี๋ยวเราเทลงไปครับ
เราจะทำไข่เส้นนะครับ ทำไข่เส้นกินกับข้าวคลุกกะปินะครับโอ้แผ่นบาง
แล้วเราก็เร่งไฟขึ้นครับ เวลาเราเร่งไฟขึ้นปุ๊บ ไฟจะทำให้ความร้อนขึ้นแล้วไข่มันจะไม่ติดกระทะ
ไข่จะไม่ติดกระทะนะครับ
เนี่ยครับผม นี่
อันนี้ก็คือไข่ม้วนใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
รอที่จะเอาไปหั่นเส้นหรือซอยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
ได้ที่นะครับพักรอไว้ขั้นตอนต่อไป
ครับผม ครับ ใส่น้ำมันทอดกุนเชียง
ใส่น้ำมันทอดกุนเชียง
ครับผม
นะครับจริงๆแล้วปกติคลิปอื่นๆเนี่ยเขาจะทอดสำเร็จแล้วเขาถึงจะมาทำแต่ของเราให้ดูทุกขั้นตอนนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆน้องๆหนูๆหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามอยู่จะได้เอาไปทำได้นะครับ
ทำกินในครอบครัวครับอร่อย
กุนเชียงเสร็จเรียบร้อยนะครับเราตักออกนะครับเหลือน้ำมันในกระทะ
เหลือน้ำ เหลือไว้นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะครับ
เอาไว้ละลายกะปิ
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการละลายกะปินะครับ
กะปิประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ
กะปิ1ช้อนโต๊ะสำหรับข้าว1ถ้วยนะครับ1ถ้วยตวง เป็นข้าวที่หุงแล้วนะครับ ข้าวแฉะทำได้ไหมข้าวแฉะทำไม่ได้นะครับ
จะไม่เป็นเม็ดนะครับผม
ทีนี้เราก็
ละลายกะปินะครับ
ละลายกะปินะครับ
เพื่อความรวดเร็วครับ
ลงข้าวนะครับลงข้าว นี่ครับ ทุกขั้นตอนจริงๆนะครับ ดูเทคนิคได้นะครับการเล่นไฟการบี้ข้าวนะครับ ตอนนี้ข้าวก็เริ่ม เปลี่ยนสีนะครับเป็นยังคงเป็นเม็ดอยู่ นะครับนี่เลยนะครับ กลิ่นหอมมากครับท่านผู้ชม
พอแตกเป็นเม็ดเร่งไฟเลยครับ
พอมันเข้ากันแล้วนะฮะแตกเป็นเม็ดเราก็เร่งไฟแรงนะฮะ
ให้มีกลิ่นหอมบนกระทะ
จะได้มีกลิ่นหอมของกลิ่นกระทะนะครับ ตอนนี้ข้าวเราก็ได้นะครับเนียนเลยนะครับ
พร้อมเสิร์ฟ
ข้าวได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับ
มาถึงขั้นตอนการจัดเตรียมข้าวคลุกกะปินะครับให้มันลงจานให้มันสวยงามจะเป็นยังไง
ข้าวคลุกกะปิ 10 กล่องค่ะร้านทองสั่งค่ะ
มาแล้ว10 กล่องครับคุกกะปิร้านนอกสั่งนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
นี่ขนาดว่า ยังทำคลิปอยู่นะครับลูกค้ายังสั่งกันอย่างต่อเนื่องนะครับร้านทองสั่งมา10 กล่องทันทีนี่ฮะดูกันก่อนครับชมกันเลยครับ
วางข้าวครับ
ทำไมลูกค้าถึงติดอกติดใจ
หอมแดงวาง ตามด้วยถั่วฝักยาวครับ
ข้าวคลุกกะปิเครื่องเน้นๆนะครับเครื่องทะลักสูตรนี้สูตรเด็ดสูตรอร่อย ยิ่งกินยิ่งอร่อยนะครับ อันนี้เป็นหมูหวานนะครับ
ใช่ครับหมูหวานหั่นเตาครับผม
หมูหวานหั่นเต๋าสูตรพิเศษนะครับของเชฟอุ้ยนะครับแค่สีก็กินขาดนะครับ
นี่ครับพร้อมเสิร์ฟครับ
พร้อมเสิร์ฟเปิดแล้วนะครับเปิดพระอบแล้วครับโอ้โหนี่เลยเสร็จแล้วฮะเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ
นี่ครับนี่ เครื่องแน่นๆ
เมนูขายดิบขายดีเมนูต่อยอดนะฮะนำไปต่ออาชีพได้นี่เลยครับ
ครับผม นี่
โอ้โหสุดสวยอ้าว ดูนี่หน่อย เยี่ยมนะครับ ขอชิมก่อนเลยครับผมขอชิมก่อนที่เราจะมาช่วงท้ายรายการนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวข้าวคลุกกะปินะครับเรามาชิมกันก่อนเลยตัวนี้ของฝีมือของเชฟอุ้ย ข้าวกลมๆเนาะนี่แค่กินกับน้ำมะนาวนะ ยังไม่ใส่เครื่องนะครับ เรากินกับหมูหวานก่อน อันนี้เราทิ้งไว้พักหนึ่งนะครับเพราะว่าลูกค้าเข้าพอดี อร่อยเข้ากันดีมาก มาดูนี่ เนื้อผัด พริกแห้งกะปิ ใบโหระพากินไป ฟินมาก เนื้อนุ่มนุ่มกำลังดีข้าว กลมกล่อมหอมกะปินะครับทุกอย่างลงตัวมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวข้าวหรือจะเป็นตัวเนื้อผัดกะปินะครับเมนูนี้แนะนำเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนอยากทำทานที่บ้านที่ห้องที่คอนโดที่ไหนแล้วแต่สามารถทำได้เลยหรือนำไปต่อยอดเป็นเมนูสร้างอาชีพเพิ่มรายได้อันนี้ได้เลยนะครับก่อนปิดท้ายนะครับพี่เชฟก็ฝากนะครับสำหรับคลิปต่อๆไปถ้าอยากให้พี่เชฟนำเสนอเมนูอะไรใต้คอมเมนต์ได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะฮะเดี๋ยวพี่เชฟจะมาทำให้ทุกๆคนได้ดูกันแล้วก็ได้เห็นกรรมวิธีและก็เทคนิคนะครับไปพร้อมๆกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ